สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอันตรายในโรงเรียน สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียน การใช้ชีวิตที่โรงเรียนเราต้องทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อน ซึ่งต้องใช้เครื่องมือและสิ่งของต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวเราหรือเพื่อนๆของเราได้ หากใช้ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียนมีดังนี้ หนึ่ง อุปกรณ์การเรียนที่เป็นของแหลมคม เช่น มีด กรรไกร ปากกา ดินสอปลายแหลม และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนวิชางานเกษตร เช่น จอบ เสียม ซ่อมพรวน สอง เครื่องเล่นต่างๆ เช่น ชิงช้า ไม้กระดก ไม้ลื่น สาม เศษวัสดุต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น เศษแก้วแตกที่อาจตกอยู่ที่พื้นหรือที่สนาม สี่ ของร้อน เช่น ชามใส่อาหารร้อน กาที่มีน้ำร้อน ห้า บริเวณที่รก มุมอับชื้น บริเวณซอกตึก ซึ่งอาจมีสัตว์หรือแมลงมีพิษอาศัยอยู่ หก เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีความร้อน เจ็ด น้ำยาและสารเคมีต่างๆ เช่น น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำ เป็นต้น สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย